โอเคข้างบนสามนะ โอเค stack เราครบแล้วอย่างเงี้ย
You have defeated an enemy. Double kill.
โอเค ผมมาแล้ว
Legendary.
เอาละมีคนหลงมีคนหลง โอเค
Double kill.
ว้าว <laughs> โอเค ประมาณนี้นะทุกคน มาเด็ก
Legendary.
ไม่
Dominating.
โอเค รอดอยู่
Legendary.
เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill อีกเช่นเคยนะทุกคน มา item รวมร่างใส่เนี่ยผมจะขึ้นให้นะ ตอนนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นเป็นเซตที่ full damage นะ แรงกว่าเซต Boomstick นะทุกคน ก็จะเป็นเซตนี้เลย มา ตอนนี้มาดูผลงานของ Zill นะทุกคน อืม แล้วมันออกนอกกรอบทำไม <laughs> อันนี้ชนกับนาคอสนะ มาดูกันว่าการเดินเกมของ Zill กับนาคอสจะเป็นยังไงนะทุกคน patch ใหม่แล้วนะทุกคน เพื่อนๆอยู่ rank ไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ มาดี Zill เอาเล่นปะล่ะ เอาตายเลย
Blood.
โอเค เชิงหนาเตอะเลยต้องบอกเลย โอเค ตอนนี้เราเวลสี่นะ
An enemy has been defeated.
first blood สวยนะ เราได้ป่า
An ally has been defeated.
แต่ว่า ข้างบนก็เดือดจัด
An enemy has been defeated.
เลย รีบขึ้นเป็นรองเท้าเจ้าก่อเวทนะ รองเท้า patch นี้เนี่ย รองเท้าได้ buff ขึ้นมานิดหนึ่งนะทุกคน จากพลังโจมตี เจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งร้อย นะ อ่าลอริออนนายจะเล่นหรือเปล่า ดูระยะหน่อย โอเค เอาเอาเอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
<laughs> สวยจัดนะตอนนี้ timing dark นะทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค burst ให้เร็วที่สุด
An enemy has been defeated.
นะ burst แล้วก็เข้า blue นาคอสนะทุก
An ally has been defeated.
คน บอกเพื่อนเลย เราต้องพยายามตัดทรัพยากรของนาคอสให้ได้มากที่สุดนะทุกคน หมด นาคอสไม่ได้เล่นนะบอกเลย
ช่วยดู
โอเค โอเค มังกรยังไม่ตายนะ โอเค พยายามลากคลิปมาทุกคน เราพยายามฟาร์มซองกอง ประมาณนี้ ต้องเก็บผนิตไว้นะผมคิดว่าทัมมี่มังกรตรงเนี้ยน่าจะมีอีกไฟหนึ่งนะทุกคน เอาละ
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน เหมือนเพื่อนเข้ามานะทุกคน เราเราพยายามตีให้เร็วที่สุดนะนาคอสหายทุกคน ถ้าเราได้สอง buff เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะ
ของเราถูกโจมตี
นาคอสมาแล้วเพื่อน สวย ได้สอง buff อย่างนี้สวยนะ ลาลิออนเล่นหรือเปล่าเพื่อน มันรอยกอยู่นะนาคอสโอเคข้างบนสามนะ โอเค stack เราครบแล้วอย่างเงี้ย
You have defeated an enemy. Double kill.
โอเค ยอน flicker นะ ได้มาสอง
เลือดเหลือน้อย
โอเคเพื่อนเราเข้ามาแล้วนะ สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
นี่ไง ได้ punish
Onslaught.
punish ได้เฉยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเคต้นเกมเรากดอย่างนี้ได้ก็
กำลังถูกส่งออกไป
เป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน มาวน timing ต่อ มาลากมาก่อนประมาณนี้ เหมือนข้างบนจะมีไฟอีกแล้วว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวผมต้องไปเติมล่างดีกว่า อ่าขึ้นเป็นจะเกาะเล็กนะทุกคน เฮ้ย ลอริออนไล่นะอย่างนี้ตายนะ
An ally has been defeated.
มันใช้ไปหมดแล้วนี่
An enemy has been defeated.
โอเค
Bloodbath.
แล้วก็ผมต้องไปการกลางนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปเร็วที่สุดนะทุกคน โอเคเคลียร์คีย์สำเร็จนะ ผม ต้องไปเติมบนทุกคน
An enemy has been defeated.
ไปบนต่อ โอเค เม็ดมันต้องกลับมานะทุกคน เม็ดมันต้องกลับมา เราดักเลย นาคอสก็ได้ นาเคสต้องมาฟาร์ม
ข้าไม่เคยทิ้งร่อง
โอเคสวยจัดนิ่งไว้ นิ่งไว้ อืม นาคอสอยู่ไหน
อายุ
โอ้โห flicker เฉย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าวอย่างนี้ตายนะ
An enemy has been defeated.
ไม่ นะเพื่อน <laughs> ให้ผมคิวหน่อย ไม่ได้แล้วผมจะคิวอย่างเดียวไม่ได้แล้วผมต้องเอาบ้านบ้างแล้วเพื่อน
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
มีคนจะมาการบ้านไหม โอเค let's go
An ally has been defeated. Ultimate.
อ้าว
Dominating.
<laughs> โอเค ดีนะผมมีโอฟนะทุกคน
ใครขวางข้าได้
โอเค มีใครจะมาไหม ผมต้องเอาสักครึ่งหลอดนะ โอเค เมดมันอยู่ล่างนะทุกคน อย่างนี้น่าจะได้ป้อมบนนะ ไอ้ป้อมล่างนะ <laughs> ไม่ใช่ป้อมกลาง
Onslaught.
แล้วก็ไป
Your team has destroyed a tower.
บูต่อทุกคน
Your team has destroyed a tower.
บอกเลยว่าเดินเกมยับยับอ่ะ
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
เอาให้หมด เอ๊ะ timing
สำคัญกว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
timing dark นะทุกคน โอเค วน timing อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็เข้าไฟนะทุกคน
Shut down.
ไม่นะเพื่อน ผมต้องไปเติมไฟว่ะ อืม โอเค ไฟกัน นัวจัดเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ดักเลยอย่างเงี้ยดักเลย มันต้องมีคนหลงมา โอ้โห เพื่อน ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
สายลม
Legendary!
เอาละ มีคนหลง มีคนหลง
ด้วยนะ ที่ยังไม่ทัน
โอเค
Double kill!
ป้อมเลน Dark ของเรา
ว้าว <laughs> โอเคประมาณนี้นะทุกคน
Quad kill!
สวยจัด เอาสิบคิวเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเค พยายามปิดบ้านนะทุกคน บอกเลยว่าเซตนี้เป็นอะไรที่เถื่อนมากนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค
Your team has destroyed a tower.
มงกุฎอีกเจ็ดร้อยนะทุกคน เฮ้ย นาคอสยึกยักนะ ได้ป้อมไหม อ้าว หมดแล้วนี่
Ultimate!
อื
An enemy has been defeated.
ม เอาละลุยต่อเพื่อน อันติสิบเก้าวิว่ะ อย่า
An ally has been defeated.
ลอริ ออน โอเคนะ เฮ้ย ลอริออนไหนจะหนีไปไหนละเพื่อน ว้าว เดี๋ยวมันชีดผม อันติผม มานะ
Your team has destroyed a tower.
นาตาย่า นาตาย่า เดี๋ยวคลิปก่อนนะ ตอนนี้เราต้องพยายามปิดบ้านให้ได้นะทุกคน ผมต้องเอาบูก่อน
ข้าไม่เคยทิ้ง
คลิปเราดานสวยมากเลยนะ สามทาง เฮ้ย เขียนเล่นแล้วนะ สวย
An enemy has been defeated.
วัด
Double kill.
Onslaught.
ว้าวรอดอยู่
Shut down.
เอาละ
Double kill.
Double kill อืม สวยจัดเพื่อนหิวให้ผมหน่อย
Nice assisting.
เฮ้ยหิวแรงอยู่นะหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย โอเค อันติผมมานะ มาดีนาคอส พยายามเก็บ stack ไว้นะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคผมยังไม่อยากจบเลยทุกคนขอสามทางได้ไหม ไม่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  stack หลุด <laughs> โอเคเพื่อนฮิวให้นะ แต่ผมต้องเล่นแนวหลังนะทุกคน ไม่นะ
สำคัญกว่าอิสรภาพ
มาเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Legendary.
ไม่
Dominating.
โอเครอดอยู่
Nice assist.
เถื่อนจัดเลยทุกคน มาดิ <laughs> ผมไม่มีอันตินะ พยายามเก็บ stack ไว้
Team has destroyed a tower.
ไม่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  อ้าวตายปะเนี่ย
An enemy has been defeated. Shut down.
โอเค อยากเล่นคนวะ เอาอันอันติหลุดเฉยเลย
An enemy has been defeated.
อ้าว วิ่งมาชน skill หนึ่ง
Enemy has been defeated. Eight.
เหลือย้อนวะทุกคน
An ally has been defeated.
ไม่นะผมยังไม่ตาย
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ว้าว ว้าว เอาละยึกยักอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ย ยังไม่อยากจบยังไม่อยากจบ อืม <laughs> มามามาถอยดีกว่าผมอยากได้ดาวว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมยังไม่อยากจบทุกคน นาคอสลอริออนตัวเดียว อ้าวอย่างนี้ปิดได้นะ
สายลมพัดพา
ตาย ยังไงนะก็ไม่รอด
Legendary.
What?
เสียใจด้วยนะ
โอเค
ที่ยังไม่ทันได้ทรมาน
โจมตี Dark Slayer
โจมตีเลยเพื่อนเดี๋ยวผมไปเล่นข้างบนให้
เลย
ผมไม่อยากเคลียร์คลิปผมยังไม่อยากจบ เอาละ
Legendary.
ยกสวยมากเลยนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอเค
Double kill.
ยังไม่อยากจบอยากได้สามทางเพื่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนาตา ยา
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
นาตายา เอ้ย <laughs>
Shut down.
เอ้ยโอเคโอเคจบเลย
An enemy has been defeated.
ไม่นะเสียเหลี่ยม <laughs> จบจบอะ
Victory!
โอเคแน่นอนนะทุกคน โอ้โหเรียนเต็มเลยนะทุกคน มาดูสกอร์กันนิดนึงนะ โอเคสิบสกอร์เราสิบสี่ หนึ่ง สิบสองนะ <laughs> เดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะทุกคน ทำ damage ไปทั้งหมด ยี่สิบสาม เปอร์นะ teamfight หกสิบแปด เปอร์ ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตเอ่อ full damage นะทุกคน ผมมองว่าเซตตัวนี้เนี่ย แรงมากเดิมก็แรงอยู่แล้วนะ รองเท้าเวทเนี่ยได้ถูกปรับมาจาก เจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งร้อย นะ แล้วผมรู้สึกว่าต้นเกมเนี่ยเราสามารถทำเกมได้ง่ายขึ้นนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะคน ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ หรืออยากจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะทุกคน โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย